ไอ้คู่เมื่อกี้
เป็นไง
ตัดสินได้แต่ออกผลยาก
มันเพราะอะไร
เพราะว่าออกผลยากไงพอออกแล้วก็เป็นผลไปแล้ว
ครับก็เรียบร้อย
มันจะพูดทำไม
เรามาดูเที่ยวสามเที่ยวสาม
ดูคู่นี้ดูคู่นี้
ดูคู่นี้
ดูนี้
ดูคู่นี้จะสร้างความปวดเสียนเวียนเก้ากับการเทคนิคหรือไม่
น่าจะปวดหัวเล็กน้อย
น่าจะปวดหัวล่องน้ำแดงชาละวันสิงห์ลีโอล่องน้ำแดง
ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยจะมีกองเหลือเก่งจะมีไข่แสงไข่เที่ยวที่สามร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงช้าระวังสีโอสองร่องน้ำแดงผายกับร่องน้ำเงินพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาสิงห์สวัยนาวาไล่บทไล่เบียดผายแดงจะแสงมาจะแสงมาจะแสงมาไอ้เที่ยวนี้ไอ้เที่ยวนี้จะเป็นกองเรือเก่งในวันแรกในวันแรกแจกคนดูในวันแรกแจกคนดูร่องน้ำแดงชาละวันจะแสงได้หรือไม่ได้จะแสงได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้เอาแล้วว่าไอ้คู่นี้จะสร้างความปวดเสียนเวรเก้าให้กับร่างการแข่งขันแล้วไม่ลงร่องน้ำร่องน้ำแดงเรือดีไปยาวเออบอกว่าร่องน้ำแดงชาละวันสิงห์ลีโอไปแรงอย่างนี้จะได้รอดปลอดภัยเมื่อพรพิชิตกับไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไปแดงก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วในขณะนี้เคาะไล่เบียดขึ้นมาเคาะไล่เบียดขึ้นมาพญาชาละวันสองท่านนายกบุญมีอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงกูอยู่ทางนี้จังหวัดพิจิตรเอาไว้ชาละวันไล่เบียดขึ้นมาชาละวันตะเข้ฟาดหางใส่พรวิชิตพรวิชิตจะหมดไปหมดพรวิชิตหนีนำขึ้นมาพรวิชิตหนีนำขึ้นมาเคาะหนีแล้ว
เอาแล้วเว้ยคำตอบสุดท้ายทุนสุดท้ายคำตอบสุดท้ายทุนสุดท้ายชาละวันจะไล่แซงจะแซงได้หรือไม่จะแซงได้หรือไม่จะถือโอกาสแซงได้ไหมแม่ถ้าแซงไม่ได้เป็นต้องเป็นที่สี่ถ้าแซงไม่ได้เป็นที่สี่ชาละวันว่าไงชาละวันว่าไงชาละวันว่าไงจะแซงได้ไหมพรวิชิตหนีชาละวันจี้มาพรวิชิตชาละวันวิชิตชาละวันวิชิตชาละวันวิชิตชา